การทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ใช่มีแต่กลุ่มของโยม หรือกลุ่มของมนุษย์นะเอากว้างเลยนะมนุษย์เลยนะ แต่จอมเทพ ลงมาถามพระพุทธเจ้าเลย ว่าเหตุใดยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์ทั้งหลายมันทะเลาะกันหมดทั่วโลกธาตุ มันทะเลาะกันหมดนะโยมนะไม่ใช่มนุษย์นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามนุษย์มันทะเลาะธรรมดานะ แต่ไปดูเหตุเพื่อดับเหตุของการทะเลาะดีกว่า นะ เหตุของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดจากอะไรจอมเทพถามผู้เจ้า ผู้เจ้าบอกว่า อิจฉาและมัจฉริยะสองอย่างแค่นี้เอง อิจฉาคืออิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่สองตัวนี้จำดีๆเกิดขึ้นมาในใจโยนทิ้งอย่างเดียว นะอิจฉากันตระหนี่ ตระหนี่เกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักนั่นเองแล้วเราจะตระหนี่เราจะหวงแหนและเกิดเรื่องราวขึ้นมา นั้นนี่คือทำสองอย่างอิจฉาและตระหนี่ถ้าละได้ในใจการทะเลาะไม่มี นะ จอมเทพถามต่ออีกว่า แล้วอิจฉาและตระหนี่เนี่ยเกิดมาจากอะไร พระเจ้าบอกว่าเกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก เวลาโยมพอใจเรื่องอะไรไม่พอใจเรื่องอะไรรีบวางอุเบกขาวางความเฉยๆไม่งั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกัน ทุกเรื่องเลยนะ อีกมุมหนึ่งพระเจ้าบอกว่าถ้าพระองค์เข้าไปในหมู่ชนใดหมู่ชนนั้นมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำพระองค์มั่นใจได้เลยว่าชนกลุ่มนั้นเนี่ยมีการละธรรมสามอย่างและเจริญธรรมสามอย่างให้มากละธรรมสามอย่างคืออะไร ละกามพยาบาทเบียดเบียน นะและเจริญธรรมสามอย่างให้มากคือหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนแค่นี้สามข้อไม่ยากอะไรเลย สัมมาสังกัปปะนั่นเองในมรรคมีองค์8ข้อที่2ทิ้งความคิดอกุศลตลอด เราเกิดคิดอยากจะไปว่าเขาไม่เอาไม่ทำคิดอยากจะไปเบียดเบียนเขาตีเขาไม่เอาไม่ทำการทะเลาะไม่มีแน่นอนนะ และหลักของสัตตบุรุษคนดี คนดีเป็นอย่างไรให้สังเกตการพูดของเขา เรื่องไม่ดีของคนอื่น ไม่ถูกถามจะไม่พูด นะเรื่องไม่ดีคนอื่นนะถ้าไม่ถูกถามจะไม่พูด แต่ถ้าถูกถามถูกเขาถามเรื่องไม่ดีคนอื่นจะทำไงผู้เจ้าบอกว่า ให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียด นะไม่ใช่โอ้โหถามถูกคนละฉันนี่รู้หมดเลยนะบอกมันหมดเลยนะไอ้นี่มันเลวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่
หลีกเลี้ยวรถ
นะถ้าอย่างนั้นเรียกว่าอสัตตบุรุษคนไม่ดีนะคนดีเขาจะไม่พูดเรื่องไม่ดีคนอื่นแล้วการทะเลาะจะไม่มีนะส่วนเรื่องดีของคนอื่นไม่มีใครถามให้พูดเยอะๆนะ ถ้ามีใครถามนะบอกให้หมดนะอย่าปิดบังอำพรางไว้อย่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่างนี้นะเรื่องไม่ดีตนเองพูดได้ นะถ้ามีใครถามพูดให้เยอะเลยนะ นี่อย่างนี้ให้สังเกตเถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดี คนพาลมีกรรมเป็นเครื่องหมายบัณฑิตก็มีกรรมคือการกระทำเป็นเครื่องหมายนะให้เราสังเกตดูเราจะสังเกตได้ระดับหนึ่ง นะ งั้นถ้าเราทำอย่างนี้ การทะเลาะในหมู่ชนสังคมนั้นจะไม่มีมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำนี่หมู่ชนนั้นสามัคคีแน่นอนและสิ่งนี้จำเป็นณวันนี้และคนในชาติ มนุษย์จะมีอารมณ์4อย่าง นะพุทธเจ้าบอกไว้เลย 1รักเกิดจากรัก เกลียดเกิดจากรัก รักเกิดจากเกลียดเกลียดเกิดจากเกลียดรักเกิดจากรักเป็นยังไง ถ้าคนที่หนึ่ง รักหรือพอใจคนที่สองมีบุคคลที่สาม มาพูดดีทำดีกับบุคคลที่สองที่เรารักเราพอใจเราจะรักคนที่สามนี้ทันทีนี่ก็รักเกิดจากรัก ถ้าเรารักคนที่สอง มีคนมาพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนที่สองที่เรารักเราจะเกลียดไอ้คนที่สามนี้ทันทีนะ แต่ถ้าเราเกลียดคนที่สองนี่อยู่นะมีใครมาพูดไม่ดีทำไม่ดีกับไอ้คนที่สองที่เราเกลียดเราจะรักไอ้คนนี้ทันทีเลยเอามันหนักๆก็เกลียดไอ้นี่อยู่แล้วอย่างนี้ แต่ถ้ามีใครมาพูดดีทำดีเราจะเกลียดไอ้คนนี้นะเรียกว่าเกลียดเกิดจากเกลียด นะอารมณ์สี่อย่างนี้มีอยู่ในคนในโลกเพราะนั้นมองเป็นธรรมดานอกจากพระอรหันต์ขีณาสพหรือผู้ที่อยู่ในปฐมฌานฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ง่ายๆฌานแรกคือขณะที่เขากำลังทิ้งอกุศลอารมณ์สี่อย่างนี้จะหมดไปนะ นี่คือวิธีแก้นะให้หลายพระสูตรแล้วนะ 3-4 พระสูตรเนาะวิธีแก้และรับรองหน่วยงานนั้นมีความสามัคคีแน่นอน หรือแถมอีกอันหนึ่ง พระเจ้าเข้าไปหาสาวกอยู่กลุ่มหนึ่งเธอทะเลาะกันบ้างไหมเนี่ยบอกไม่ทะเลาะกันเลยเธอทำยังไงอยู่กันยังไงเขาบอกว่า พวกข้าพระองค์นะ สาวกคนหนึ่งก็พูดว่าข้าพระองค์เก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่น เราเก็บความอยากความเห็นเราไว้ทำตามความเห็นคนอื่นรับรองไม่ทะเลาะแน่นอน และถ้าทุกคนทำอย่างนี้มันจะมีการฟังกัน เหตุเพราะว่าเราไม่ฟังกันจึงมีการขัดความเห็นกัน นะแค่ขัดความเห็นเราทะเลาะกันแล้วแต่ถ้าเรายอมทำตามความเห็นคนอื่นอีกคนก็ยอมทำตามความเห็นคนนี้คนนี้ก็ยอมทำตามความเห็นคนนี้มันจะเกิดการประนีประนอมกันและฟัง และก็หาเหตุผลที่ดีที่สุดแล้วก็ทำตามเพราะทุกคนไม่ยึดมั่นความเห็นตัวเองง่ายๆแค่นี้เองเห็นไหม เนี่ยหลักพวกนี้โยมต้องเอาไปใช้เลย แล้วมันดีมากโยมจะเป็นคนที่โอ้โห สุภาพปราณีตละเอียดอ่อนโยนแยบคายแยบยลในการใช้คำพูดในการกระทำทุกอย่างเลยโยมจะเป็นคนที่ละเอียดในจิต เพราะจิตโยมละเอียดคอยสังเกตและมีแนวทางที่ถูกต้องจากคำพระศาสดาเข้าใจไหมชีวิตเราเจริญแน่นอนเพราะมีผู้เจ้าเป็นแนวทางในการนำชีวิตไง